อันนี้เป็นลูกเบาบับ ลูกเบาบับจะมีลักษณะแบบนี้เราก็ทุบออกมาแล้วก็ เราก็ทุบออกมา แล้วก็แกะเนื้อ เนื้อมันจะมีลักษณะ เนื้อมันจะมีลักษณะแกะเนื้อมันออกมา เนื้อมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ เราก็ ใส่ภาชนะแล้วเราก็ เอาน้ำมาใส่แล้วเราก็มาแช่มากวน เบาบับเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติคือมีวิตามินสูงเป็นไฟเบอร์ รสชาติมันจะคล้ายๆกับ น้ำมะขามเปียก กินเพื่อ เป็นระบบขับถ่ายได้ดีมากเลย แล้วก็ แช่ เนื้อมันไว้ แล้วก็เอาเนื้อมันแช่ไปในน้ำ แช่ไปในน้ำแล้วก็ คนคนคนแช่มันไปให้ น้ำมันมีลักษณะเหมือน มะขามเหมือนน้ำมะขามเปียกประมาณนั้น รสชาติก็จะเหมือนน้ำมะขามเปียกประมาณนั้นเลย ให้มัน เนื้อมันข้นๆลักษณะ แล้วก็ พยายาม แช่ ไว้ แล้วก็คนคนคน มันจะ ให้มันเป็นน้ำมันจะข้นข้นเหมือน ประมาณมะขามเปียกเนี่ย รสชาติก็จะคือมะขามเปียกเลย เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆสำหรับคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ย กินตัวเนี้ยคิดว่าส้วมแตก แล้วก็คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆแช่ไว้ คนแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะ พอเรา มันได้ที่เราก็จะไปกรอง พอเรา คนน้ำมันได้เข้าที่ได้ที่แล้วเราก็ เอามากรอง เอาแต่เนื้อเอาแต่น้ำ กรองก็ใช้กรอง ใช้กระบวยกรองเอาแต่น้ำ เม็ดมันแล้วก็ไปเพาะเอาไปปลูกต่อ เม็ดละบาท แล้วก็
อันนี้เม็ดเบาบับดิจิคาทาใช่ไหม
ใช่แล้วแบบดิจิทาทา
ลูกหนึ่งมีกี่เม็ด
ลูกนี้ประมาณ500 600 เม็ด
500 เม็ด
ลูกนี้ เขาขายมา500 บาท
เม็ดลูกละ500 บาท
ใช่ลูกละ500 บาท
ต้นหนึ่งมีกี่ลูกเนี่ย
มันก็จะประมาณนี้ นี่เราก็จะได้
อืม
น้ำมัน
อันนี้พอแล้วเหรอ
น้ำ พอแล้วพอแล้ว
อันนี้เอาเดี๋ยวเอาไว้ไปแยกเอาเม็ดไปเพาะใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไว้ไปแยกเอาเม็ดไปเพาะ
อืม
และนี่น้ำมัน เราก็ได้น้ำมาละถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ไม่กิน
อืม
เปรี้ยวมากแล้วก็จะใช้ น้ำผึ้งผสม แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกินหวานก็รสชาติอันนี้มันก็ได้น่าจะโอเคอยู่ มันก็จะ
ชิมเลยสิ
เปรี้ยวๆเหมือนน้ำมะขามเปียก
อืม
ก็จะเหมือนน้ำมะขามเปียก ถ้าเราจะกินก็ กินแบบเย็นๆเราก็ใส่น้ำผึ้งนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำแข็งก็อร่อยดี ก็ คงไม่มีอะไรก็ น่าจะประมาณนี้น้ำเบาบับ กินแบบให้มันชื่นใจแล้วก็
อืม
ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปหน่อย เติมความหวานให้มันหน่อย ไม่ต้องมาก แล้วก็ใส่น้ำแข็งก็คนคนคน ใส่น้ำแข็ง
ไหนชิมหน่อยสิ